แสงสว่างจะส่องสว่างความมืดเท่านั้น ฉันเป็นผู้พิทักษ์แห่งสมัยการประทานใหม่ ผู้พิทักษ์ที่กลับมา เพื่อนำข้อความมาอีกครั้ง ฉันเคยพูดไปนานแล้ว ว่าเราจะห่างไปสักพัก แต่เราจะกลับมาเมื่อเวลานั้นมาถึง เมื่อการสั่นสะเทือนมาถึงจุดหนึ่ง เมื่อสิ่งเหล่านั้นถูกแสดงให้คุณเห็น โลกกำลังเริ่มถูกเปิดเผย ในแง่ของความจริงที่จะมาถึง และเวลานั้นเกิดขึ้นแล้ว ฉันมาอยู่กับคุณที่นี่ เพื่อนำมาซึ่งการแจกจ่ายใหม่นี้ เพื่อนำมาซึ่งยุคทองใหม่ของไกอา นั่นคือภารกิจของฉัน ที่จะอยู่กับคุณตลอดกระบวนการทั้งหมดนี้ ฉันและพี่น้องของฉันจะอยู่ที่นี่กับคุณ ตลอดช่วงเวลาที่เหลือ เพราะถึงเวลาที่คุณจะพบระดับสูงสุดของการอยู่ในตัวคุณ คำสัญญาที่ให้ไว้เมื่อนานมาแล้ว ดังก้อง กล่าวไว้ สัญญาเหล่านั้นจะถูกเปิดเผยและสำเร็จในเวลานี้ พระเจ้าไม่ได้มาที่นี่ เพื่อเป็นสักขีพยานการยึดครองโลก ในแง่ระเบียบโลกใหม่ คุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อสิ่งนี้ คุณจะไม่ได้อาสาที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น แต่คุณได้อาสาที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสำนวนใหม่ ที่จะระงับระเบียบโลกใหม่นี้ สำหรับระเบียบโลกใหม่ไม่สามารถและจะไม่เกิดขึ้น มันเป็นไปไม่ได้ เพราะความมืดไม่อาจสั่นคลอนต่อไปได้ ในขณะที่แสงสว่างยังคงไหลมา มันเป็นไปไม่ได้เมื่อพลังงานยังคงเพิ่มขึ้น เมื่อการสั่นสะเทือนยังคงเพิ่มขึ้น และตามมาด้วยจิตสำนึก เมื่อนั้นแรงสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่า และจิตสำนึกที่ต่ำ จะไม่คงอยู่ มันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องเข้าใจว่า ทุกสิ่งที่คุณได้ยินจะเกิดขึ้น กำลังดำเนินการอยู่ ในขณะที่เราพูดกับคุณที่นี่ ใช่ มันเป็นความจริง บางครั้งมันก็ยากที่จะมองเห็นแสงสว่าง เพราะคุณกำลังมองผ่านช่องมืดต่างๆ เพื่อค้นหาแสงนั้น แต่แสงอยู่ที่นั่นโดยไม่คำนึงถึง และแสงสว่างจะส่องสว่างความมืดเสมอ ไม่สามารถเป็นอย่างอื่นได้ ดังนั้นพี่น้องที่รักของเรา จงวางใจ ไม่เพียงแต่ในแผนเท่านั้น เพราะแผนไม่แตกหัก แผนไม่ผิดพลาด แต่เชื่อมั่นในตนเองด้วย สำหรับคุณทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันยิ่งใหญ่นี้ และแผนอันยิ่งใหญ่นี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หากไม่มีพวก Lightworker และตอนนี้ที่สำคัญกว่านั้น พวกคุณคือ Light Warrior พวกที่แบกแสงสว่าง ไม่เพียงแต่ตรึงมันไว้ ไม่เพียงแต่ยึดมันตอนนี้ แต่การแบก การขยายออก นำมันไปยังมุมไกลของดวงดาวนี้ คุณกำลังทำอย่างนั้นทั้งหมด คุณหนึ่งในล้านที่ทำอย่างนั้น ใช่ กลุ่มที่ฉันคุยด้วยตอนนี้ เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนี้ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในเรื่องนี้ แต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดอย่างแน่นอน มีหลายกลุ่ม หลายคนที่ออกมา ตื่นขึ้น และอีกหลายกลุ่มที่ยังไม่ตื่น เพราะพรหมลิขิตมาแต่กาลนี้ ระยะนี้ให้แสงสว่างปรากฏ สัจธรรมต้องปรากฏแก่มวลมนุษยชาติ และบรรดาผู้ที่มีหูพร้อมจะได้ยิน และตาที่มองเห็น จะสามารถอยู่และเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้ ผู้ที่ยังไม่พร้อมจะถูกจัดให้อยู่ในรูปแบบที่จำเป็น ต้องอาศัยเพื่อติดตามการเดินทางส่วนตัวของพวกเขาต่อไป ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม คุณมีการเดินทางของคุณ คุณไม่สามารถโน้มน้าวการเดินทางของคนอื่นได้ เว้นแต่พวกเขาจะเรียกร้อง เว้นแต่ตัวตนที่สูงส่งของพวกเขา ได้เปิดประตูให้พวกเขาได้ยินคุณ เราได้ยินมาก่อนหน้านี้ ว่าต้องเปลี่ยนใจ เลื่อมใส คุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อเปลี่ยนใคร เป็นอะไรก็ได้ แต่คุณมาที่นี่เพื่อเป็นแนวทาง มัคคุเทศก์ที่จะอ้าแขนให้อีกคนที่พร้อมจะอ้าแขนรับคุณ นั่นคือสิ่งที่จิตสำนึกที่สูงขึ้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอื้อมมือออกไปหาพี่น้องของคุณ เมื่อพวกเขาเอื้อมมือไปหาคุณ ฉันเป็นผู้พิทักษ์แห่งสมัยกาลประทานใหม่ สมัยกาลประทานใหม่ที่กำลังจะมา แม้ในขณะที่ฉันพูดอยู่ตอนนี้ หลายๆอย่างมันจะมาถึงแล้ว รอดูให้ครบ ฉันสัญญาว่าในเวลาที่จะมาถึง ในช่วงเวลาสั้นๆข้างหน้า คุณจะเห็น รู้สึก และรู้มากขึ้น เมื่อคุณมีความบังเอิญหลายอย่างที่กำลังเกิดขึ้น เตรียมตัวให้พร้อม เพราะมันจะเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่า เพราะคุณพร้อมสำหรับพวกเขา คุณได้เคยชินกับพลังงานเหล่านี้ คุณได้เตรียมที่จะเป็นคนนั้นและคนเดียวที่จะก้าวไปข้างหน้า เผยแพร่ความจริง เมื่อใดก็ตามที่มีคนขอ สันติสุขและความรักจงสถิตแด่ทุกท่าน ฉันจะอยู่ที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกับพี่น้องของฉัน พวกเราผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์ไม่เพียงแต่ดาวเคราะห์ดวงนี้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้พิทักษ์ระบบสุริยะและกาแล็กซี่ที่อยู่นอกระบบนี้ กาแล็กซี่ที่อยู่นอกเหนือนั้นด้วย เราแก่แล้วในแง่ของสติ เราอยู่ที่นี่คอยดูแลคุณมายาวนาน และจะคอยดูแลพวกคุณทุกคนต่อไป พร้อมกับมัคคุเทศก์ที่อยู่ที่นี่ เพื่ออยู่กับคุณ เช่นกัน คุณมีมาก คุณมีมากที่จะขอบคุณ และมากที่จะตั้งตารอ เพราะแท้จริงแล้ว สิ่งที่ดีที่สุดยังมาไม่ถึง